ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อันเดโอนาน่ายอมรับว่าประตูที่ถูกยกเลิกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมบุกปราชัยต่อไบรตัน สองต่อหนึ่ง ถือเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอล ประตูชัยช่วงท้ายเกมของเจ้าเปโรช่วยให้นกนางนวลคว้าสามแต้มเหนือปีศาจแดง โดยแมตช์นี้แดนนี่เวเบกยิงให้เจ้าบ้านออกนำไปก่อน จากนั้นอามาเดียโลมายิงตีเสมอ และอเลฮันโดกานาโชยิงประตูพลิกขึ้นนำแต่ลูกดังกล่าวถูกยกเลิกเพราะภาพช้าชี้ว่าโจชัวเซิร์กซีสัมผัสโดนบอลก่อนที่จะผ่านเส้นประตู เรามาที่นี่เพื่อคว้าชัยชนะแต่โชคร้ายที่เราไม่สามารถทำได้ เรามีเกมที่ยอดเยี่ยม ผมคิดว่าเราเล่นได้ดีกว่าพวกเขานะ เรามีโอกาสมากกว่า ครองบอลและครองเกมได้มากกว่าด้วย โชคร้ายที่พวกเขายกเลิกประตูของเรา แต่นั่นคือส่วนหนึ่งของฟุตบอล มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราต้อง move on กันต่อ แน่นอนว่าเราจะพูดคุยกัน เราจะนั่งดูวิดีโอและวิเคราะห์ไปด้วยกัน ดูว่าเราพลาดจุดไหนซึ่งเราจะมุ่งหน้ากันต่อ มีเกมสำคัญกำลังจะเข้ามาเราต้องเจอกับทีมใหญ่ ความคาดหวังมันมีอยู่ เป็นความคาดหวังที่สูงมาก เรื่องจิตใจตอนนี้สำคัญที่สุด โดยเฉพาะเมื่อคุณลงเล่นให้กับสโมสรขนาดใหญ่ และมันก็ไม่ใช่แค่ตัวผมนะ เรามีนักเตะหลายคนที่ใจสู้ ซึ่งมันมีประโยชน์มากกับสโมสรและทีมของเรา เราต้อง move on เราคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้แล้ว ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาเลย เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมอีกครั้งสำหรับเกมที่จะมาถึง แต่ละคนฟอร์มตกทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกนัดที่สอง ทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกนัดที่สองแต่ละรายบอกเลยว่าผลงานไม่ดีเอาเสียเลย ว่าแต่จะมีใครบ้างล่ะไปดูกันเลยตอนนี้ ผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดจากเอเวอร์ตันผิดพลาดแบบไม่ควรเกิดจากช็อตเสียบอลให้ซนเฮืองมินฉกไปยิงดื้อๆในลูกที่สองแล้วจากนั้นพิกฟอร์ดก็ดูหมดความมั่นใจไปเลย กองหลังเยอร์ซอนมอสเกราจากวูฟพยายามจะแสดงความดุดันแต่กลับไม่มีความแน่นอนกองหลังชาดี้ริอาร์จากคริสตัลพาเลซเล่นลูกกลางอากาศไม่ค่อยดีแถมโดนจารอดโบเว่นหลอกจนหัวหมุนเสียประตูที่สองกองหลังไมเคิลคีนจากเอเวอร์ตันโดนคริสเตียนโรเมโรโจมตีตรงช่องว่างระหว่างเขากับเจมส์ทาคอฟสกี้ภาพรวมทั้งเกมดูไม่ดีเท่าไหร่ กองหลังลุกวูเฟนเดนจากอิปสวิชไม่สามารถหยุดเกมรุกของแมนซิตี้ได้เลยไม่ได้ใกล้เคียงที่จะทำสำเร็จเลยด้วยซ้ำกองหลังโตตี้จากวูฟสกัดบอลไม่ปราณีเลยหลุดตำแหน่งตลอดทั้งเกมกองกลางเจ้าโกเมสจากวูฟนอกจากจะทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันตรงแดนกลางแล้วยังพลาดเสียบอลจนโดนเชลซีทำประตูปิดท้ายเม็ดห้ากองกลางกาซิมิโร่จากแมนเต็ดดูเหมือนจะดีแต่พอเล่นไปเรื่อยๆกลับยวบโดยเฉพาะการผ่านบอลที่ละหลวมมากกองกลางโชลินตอนจากนิวคาสเซิลมีจังหวะที่แย่งบอลกลับมาได้ก็จริงแต่ก็ผิดพลาดเข้าตาอย่างลูกแรกที่เสียประตูโชลินตอนมัวแต่ไปครองบอลจนโดนฉกนอกจากนี้มีช็อตที่ส่งบอลไม่ตรงเพื่อนอีก กองหน้ามาคัสแรชฟอร์ดจากแมนเต็ดล้ำหน้าไปหลายครั้งไม่ได้สร้างความอันตรายแก่แนวรับไบรตันเลยกองหน้าชอนฟิลิปมาเตต้าจากคริสตัลพาเลสแม้มีจังหวะเชื่อมดีแต่ไม่ได้สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับพาเลสมากนัก แม็กโทมิเนใกล้ลาแมนยูอัปเดตตลาดนักเตะวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม แมนยูใกล้ปล่อยสกอตแม็กโทมิเนให้กับนาโปลีขณะที่ฮาเมส โรดริเกซมีลุ้นคืนเวทีลูกหนังยุโรปกับราโยบาเยกาโน Official แมนเชสเตอร์ซิตี้ตัดสินใจปล่อยมักซิโมเปโรเน่กองกลางดาวรุ่งชาวอาร์เจนไตน์ไปให้โคโมยืมใช้งานทางการพร้อมออปชั่นสามารถขยายได้แต่ไม่มีเงื่อนไขซื้อขาด Official นอกจากนี้โคโมยังได้ตัวนิโก้ปาร์ตมิดฟิลด์ชาวอาร์เจนไตน์วัย สิบเก้า ปีมาจากเรอัลมาดริดด้วยโดยนักเตะมีค่าตัว หก ล้านยูโรและเซ็นสัญญากับทีม สี่ ปีขณะเดียวกันราชันชุดขาวยังถือสิทธิ์ในตัวนักเตะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีเงื่อนไขสามารถซื้อกลับได้ Official อิปสวิชทาวน์ประกาศเซ็นสัญญากับดาราโอเชกองหลังทีมชาติไอร์แลนด์อย่างเป็นทางการโดยนักเตะมีสัญญาระยะเวลา ห้า ปีหรืออยู่ในถิ่นพอร์ตแมนโรดจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า Official นิโคลัสกอนซาเลสตัวรุกชาวอาร์เจนไตน์ย้ายจากม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่ามาเป็นสมาชิกใหม่ยูเวนตุสเรียบร้อยแล้วได้สัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงปล่อยสกอตแม็กโทมิเนให้กับนาโปลีแล้วด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์โดยเหตุผลเพราะต้องการเปิดทางให้มานูเอล อูกาเต้ย้ายมาร่วมทัพข่าวจากดิแอตเลติก ยูเวนตุสยังคงเดินหน้าที่จะเซ็นสัญญากับเจดอน ซานโชปีกชาวอังกฤษจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังนักเตะน่าจะหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเพราะยังไม่ได้ลงสนามให้ทีมเลยในเวลานี้ข่าวจากสกายอิตาเลีย มัตฮุมเมลปรากลังมากประสบการณ์ใกล้ได้สังกัดใหม่แบบฟรีเอเย่นหลังมีรายงานว่านักเตะบรรลุข้อตกลงกับเรอัลโซเซียดาดได้แล้วโดยนักเตะจะเซ็นสัญญาหนึ่งปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก สิบสอง เดือนข่าวจากดีแอตเลติก ฮาเมส โรดริเกสเพลย์เมเกอร์จอมเก๋าชาวโคลอมเบียบรรลุข้อตกลงปากเปล่ากับราโยบาเยกาโนได้แล้วโดยนักเตะจะเซ็นสัญญาหนึ่งปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งซีซั่นข่าวจากฟาบิโซโรมาโน วิตอร์โรเก้กองหน้าดาวรุ่งชาวบราซิเลียนใกล้เปิดตัวกับเรอัลเบติสในเร็วๆนี้หลังนักเตะเดินทางมาที่สโมสรเพื่อสรุปข้อตกลงสุดท้ายและหากไม่มีอะไรผิดพลาดจะย้ายจากบาร์เซโลนามาเล่นกับทีมด้วยสัญญายืมตัวสองปีข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโว ข้อตกลงระหว่างนาโปลีกับอัลอาลีจำนวน หกสิบห้า ล้านยูโรใกล้จะบรรลุแล้วโดยตอนนี้เหลือแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดีลนี้ยังไม่ได้ตกลงกับวิกเตอร์โอซิเมนเนื่องจากนักเตะต้องการค่าเหนื่อยบวกรายละเอียดสำคัญเช่นค่าฉีกสัญญารวมอยู่ในข้อเสนอด้วยข่าวจากฟาบิโซโรมาโน โคตรซวยปอดแหกแมนยูแพ้ตั้งแต่เกมที่สองขอขอบคุณบทความจากบอบูเพียงแค่เกมที่สองของฤดูกาลเท่านั้นความพ่ายแพ้ก็มาเยือนแมนยูอย่างรวดเร็วดีนักแลและต่อไปคือสิ่งที่เด็กผีอย่างผมอยากจะบอก หนึ่ง ตอนเห็นรายชื่อผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงที่เอริค เทน ฮากจัดลงสนามซึ่งเป็นชุดเดิมกับนัดแรกทุกตำแหน่งผมคิดว่ากุนซือแมนยูถูกเด็กผีด่าแน่เพราะไม่มีกองหน้าตัวเป้าแถมอเลฮันโด การ์นาโชไม่ได้ลงตัวจริงหากบุกไปชนะไบรตันได้สำเร็จหรือได้รับผลการแข่งขันที่ดีก็รอดตัวไป แต่ถ้าไม่บอกได้คำเดียวครับว่าเละ ว่าแล้วก็ถูกเครื่องตัดหญ้ายัดเข้าไปทางรูทวารหนักเรียบร้อย สอง พลพรรคปีศาจแดงเล่นอย่างระมัดระวังนะครับ อันนี้มันเป็นสไตล์ของผู้เป็นกุนซือ คือค่อยๆเล่นกันช้าๆ แนวกว้างมากกว่าแนวลึก ขึ้นไม่ได้ก็ถอยหลังกลับมาเซตใหม่ การจู่โจมจะอาศัยจังหวะฉาบฉวย เล่นแบบนี้ก็พอเข้าใจนะครับ ว่าออกไปเยือนจ่าฝูงอย่างไบรตัน มันต้องรัดกุมหน่อย ผลีผามบุกไม่ได้ ตัวเองไม่ใช่ทีมที่น่าเกรงขามอะไรแล้วถ้าว่ามันไม่ใช่วิสัยของแมนยู แม้มันอาจจะได้ผลการแข่งขันที่ต้องการก็จริง แต่แมนยูไนเต็ดไม่ควรยึดเป็นสไตล์การเล่นหลักของตัวเอง มันปอดแหกเกินไป สาม จริงๆก็มีจุดที่น่าชื่นชมนะครับ การบีบสูงพลางไล่บี้คู่แข่งที่ช่วยให้แย่งบอลกลับมาได้เร็ว แถมเกมไม่ได้เป็นรองอะไรเลย การต่อบอลและทำชิ่งเพื่อแก้เพรสก็ทำได้แม่นยำมากขึ้น จนหลุดออกมาได้สวยๆหลายจังหวะ น่าเสียดายที่พอต้องเล่นเกมรุกมันปราศจากความดุดัน แถมเข้าขั้นสากกระเบือ สี่ เท่านั้นไม่พอ บทจะเสียประตูก็ชอบเสียง่ายๆ แก้ไม่เคยหาย ประตูนำหนึ่งต่อศูนย์ของเจ้าบ้านดิโก้ดาโลมัวแต่ยืนจ้อง แล้วก็ปล่อยให้คู่แข่งเปิดเข้ากลางง่ายๆ แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ดันปล่อยบอลตกซะอย่างนั้น ประตูชัยของไบรตันมีผู้เล่นพันอสูรกองกันเต็มอยู่ในเขตโทษ แต่ดันอยู่ด้วยกันเป็นกระจุก โดยไม่มีใครกระจายออกไปตามตำแหน่งป้องกันของตัวเองเลยสักคน ห้ากลับมาที่เอริค เทน ฮากอีกครั้ง ในเมื่อผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ก็ต้องโดนสรรเสริญถึงบุพการีไปตามระเบียบ อันที่จริงคุณพี่เขาเปลี่ยนตัวดีตอนพักครึ่งนะครับ เมื่อส่งโจชัวเซิร์กซีลงมาและตัดสินใจเก็บอาหมัดเยโลเอาไว้แบบสวนกระแส ก่อนจะเป็นผู้ยิงประตูตีเสมอ การส่งอเลนโดการ์นาโชลงมาก็เช่นกันที่มันเป็นสิ่งสมควรทำ แต่ไม่รู้อะไรดลใจให้เปลี่ยนบรูโน่แฟร์นันด์กับตำแหน่งสำคัญอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ออก ช่วง สิบ นาทีสุดท้ายจึงตกเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่ข้างเดียว แล้วก็โดนจริงๆ bonus track จังหวะที่อเลนโดการ์นาโชยิงประตูโล่งๆแล้วโจชัวเซิร์กซี่ดันลุกขึ้นมาชันเข่ากระแทกบอลเข้าไปเหมือนตั้งใจนั้น วี เอ อาร์ ยึดประตูของแมนยูไนเต็ดคืนข้อหาล้ำหน้า แม้ต่อให้ไม่มีใครล้ำหน้า วิถีมันก็เลี้ยวเข้าประตูอยู่ดี ต่อเมื่อตุลาการลูกหนังเลือกตัดสินตามกฎมากกว่าตัดสินด้วยความ make sense แมนยูไนเต็ดจึงถูกยึดประตูนำสองต่อหนึ่งคืนแบบโคตรของโคตรสวย แถมโทษใครไม่ได้ นอกจากโทษตัวเอง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ